คือวันนี้มีรายการแข่งบอลก็ให้เกียรติทีมไก่ฝังมุกจะเจอกับทีมชลหุกซึ่งทีมชลหุกเนี่ยเป็นทีมอันดับหนึ่งของ3จังหวัดนี่สนามแบบล้อมรอบด้วยขี้วัวเต็มสนามแบบบ้านๆ กรรมการกินข้าวต้มอยู่ไม่เป่า <laughs> กรรมการกินข้าวต้มอยู่ข้างสนามโอ้โห ไงแค่ดีจ่าตัวเอง
ดีจ้ะตัวเอง
โอ้โห ไหนงาเสียวี
เออเซ่
คือวันนี้มีรายการแข่งบอลแบบว่าทีมตึงๆอะนะของตำบลตะลุโบะในปัตตานี
ตะลุบอ
ซึ่งเรามีการอุ่นเครื่องก่อนนัดชิงใช่ไหมเขาให้เกียรติทีมไก่ฝังมุกจะเจอกับทีมชลหุกซึ่งทีมชลหุกเนี่ยพูดได้ไหมว่ามันเป็นทีมอันดับหนึ่งของ3จังหวัด
ใช่นะก็เพราะว่าเขาไปออกรายการอย่างเงี้ยเยอะ
ใช่คือ
บางทีก็เขาจะได้แชมป์หลายแชมป์
คือที่พวกเราพูดว่าอันดับหนึ่งของ3จังหวัดเนี่ยเนื่องจากว่ารายการไหนๆเนี่ยเขามักจะได้
ใช่ส่วนมากนะ
รางวัลได้ถ้วย
เพราะว่าโอ้โหไปดูที่บ้านซูนะเต็มเลยถ้วยไง
ขี้อ๋อถ้วยโอเค
ถ้วย
ผมเห็นขี้ผมก็เลยพูดขี้วัวนี่สนามแบบล้อมรอบด้วยขี้วัวเต็มสนามแบบบ้านๆเลยอ่ะมันเสน่ห์มันคือเสน่ห์เนาะในระหว่างนี้ผมจะ1-1เอาวีเปียนเหรอโชเตียวต่อ
เซ่
เฮ้ย
Apa?
เฮ้ยโปนี่มันโอ้ยแหลกอันนี้แหลกเลยเดี๋ยวเกมนี้อยู่ที่การตีป้อมขนาด
Allah meng sing. Ui.
เอ้ยกากไอ้นอกวิเปโกลูกก็นอกว่านอกบุนุฮัลโหล
Bego, bego.
เปโกลูโอเคเปโกลู
Lo ขอร้อง
Kaduk dulu.
อ๋อ
Ada bego ในเปโกลูอ่ะ
Dah bego.
อ๋อ
Teri, teri, teri.
แก้ตัวแก้ตัวอิสระอิสระตริจับมือนี่kena bakar ni โอ้อลิโปมาวะ คือตอนเนี้ยเสียเปรียบทุกอย่างจะมาดูชนะเปล่า โอ้โห คือผมชอบให้เด็กก่อนตัวแรกเด็กก็ชนะ
Oi, kapal mo.
ตายมึงสิมึงตาย
Lo, gapo tu, gapo tu.
เสียละ
Mari klik ah. Klik tak?
ชีวิต ชีวิต
โอเคเดี๋ยวเตรียมเตะบอลเตะบอลครับตอนนี้ทีมงานเริ่มมาแล้วครับโอ้โหดู คนก็อยู่กันคนละมุมนะมุมนี้ก็มีมุมนั้นก็มีแต่โกเล็กอะโกเล็กมากคือถ้าบางตะเพจคอลิสโตไลฟ์มาเนี่ยเขาคงชอบเนี่ยเพราะเขาชอบ3จังหวัดมากๆเขามีความอบอุ่นมากๆแล้วก็เจอบรรยากาศที่แบบกรุงเทพไม่มีอ่ะเช่นสนามที่มีขี้วัวอย่างเงี้ยมันคงเป็นอะไรที่สุดยอดมากวันนี้คือทีมงานไก่ฝังมุกมาไม่ครบกันเลยต้องยืมผม 3-4 เดือนไม่เล่นบอลอีกคนนึงทำแหวนอีกคนนึงขายของคือแบบไม่ได้เล่นตลอดเลยคือเอาตรงๆกันคล้ายๆกัน reunion อีกครั้งหนึ่ง โหสุดยอดมากกรรมการ ผมกำลังโทรหา โอ้โห สลามคือจะบอกว่าเป็นบรรยากาศที่บังชอบเลยนะ มีขี้วัวคิดดูบรรยากาศแบบโอ้โหดูดิ
เฮ้ยผมจองตั๋วได้แล้วมาวะผมอยากบินไปเลยตอนเนี้ย
<laughs> อยากบินไปเลย โลโก้ของชุลหุกคือจระเข้อุ้ยตาลูโบะจระเข้ด้วยคือตาลูโบะเนี่ยมันจะมีเขาเรียกที่ดังๆแลนด์มาร์คผมมองว่าเป็นสะพานตาลูโบะนะซึ่งเมื่อก่อนมันจะมีจระเข้เผือกอยู่ใต้นั้นตามที่พ่อผมเคยเล่าผม ดูนี่คือถ้วยรางวัล โห รางวัลอันดับ3อันดับ2อันดับ1ชนะเลิศนี่เขาก็กำลังแข่งจุดโทษโอ้โหมีกองเชียร์มีเสือมีอะไรวางคือสุดยอดมากอันนี้เขาแข่งจริงนะแต่เราของทีมพวกเราแค่อุ่นเครื่องบ้างเดียวค่อยคุยกันใหม่ ครับใช่จะเจอกันเดี๋ยวผมส่งคลิปไปให้ครับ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  เฮ้ยเฮ้ยบาเด้บาเด้เกละเกละมังเกละมัง โอ้คือ2 ปีที่แล้วอ่ะที่ทีมมาแล้วทีมที่เราบอลข้ามปีอ่ะไอ้นั่นมึงก็ยิงเข้าไม่เข้าลูกโทษอันนี้ก็พี่มันอีก
เออ
ดูครับเขาเสื้อไก่ฝังมุก
เอ้ยนี่
ดู
เอ้ยโปรโมท
ไหนเด้อ โอ้โหเฮียติดตูด
ไม่มึง
โอ้โหดูกองเชียร์เยอะมาก อันนี้ก็ทีมชุลหกไซกล้อง โอ้โหนี่ตากล้องของเรากล้องดีไม่ดีอยู่ที่เขาแล้วนะโอเคเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวขอฝากกล้องให้กับตากล้องเลยนะดีไม่ดียังไงแสดงว่าที่เขาจัดเราจะมาอุ่นเครื่องแล้วแต่เราจะมาจับตำแหน่งจับอะไรผมก็ยังไม่วอร์มเลย
เสื้อสีดำ
รองเท้าเก่าๆฮะ เขาเรียกว่าคลาสสิก3 ปีได้แล้วมั้งเนี่ย โอ้
<laughs>
Duduklah betul lepas wi, betul lepas wi.
ครึ่งแรกไก่ฝังมุกชนะ 1-0 ยิงเข้าก่อน 1-0 นะเดี๋ยวมาดูว่าแมตช์2เป็นยังไงผมว่าตัวแสบๆพวกเขาอ่ะต้องจริงจังแน่แมตช์2เขาคงก็ไม่อยากให้ทีมเขาแพ้
ใครเวิร์กเนี่ย
อุ้ย โอ้ คือเอาง่ายๆคือพวกเขาเล่นเก่งมากแต่พวกเขาหมดแรงแล้วครับแบบพยายามพี่แกงเหรอ พี่แกงเหรอ คือเอาจริงๆอะพวกเขาเป็นคนเก่งมากผมว่าตัวหลักๆเนี่ยแรงหมดแล้วก็เขาเก็บแรงเพื่อนัดชิงด้วยไก่ฝังมุกก็แบบไม่ใช่ทีมหลักๆแล้วก็หลายคนก็หมดแรงเหมือนกันผมอะเล่นไม่เล่นอะไร3 เดือนอะไม่ต่อยมวยไม่วิ่งไม่อะไรเลยคือแบบรู้เลยว่าแรงลดมากวิ่งแป๊บเดียวเหนื่อยต้องฟิตใหม่แล้ว โอ้ดูมีข้าวต้ม ดู ไม่ต้องปรุงอะไรแล้วไม่ต้องใส่น้ำปลาไม่ต้องใส่มะนาวอะไรแล้ว
อร่อยอยู่แล้ว
ดูปัตตานีมีการแจกข้าวต้มด้วยโอ้โหดูนะชิงคือพวกเขาหลายคนเลยนะตัวจี๊ดๆแต่ว่าเขาก็เก็บแรงไงตะเกียนะเสียเลย <laughs> ยิ้มยิ้ม กินดูบรรยากาศกินข้าวต้มดูบอล <laughs> โอ้โหบรรยากาศอย่างได้ โอ้โห ตรงเลยนะ โอ้ย
เนโกชลบุรี
สีเหลืองชนะอยู่ 2-0 ตอนนี้สลับฝั่งแล้วนะครับครึ่งๆแล้วอันนี้ผมเก็บบรรยากาศแบบว่าคร่าวๆนะทีมฉุกละหุกเนี่ยเป็นทีมตัวเต็งแต่ว่าเขาได้แบ่งทีมกันเล่นเขาแบ่งให้ balance กันคือพวกเขาเล่นกันหลายปีแล้วเข้าขากันมาก โอ้ เดี๋ยวจะปล้ำกันแล้วเนี่ยกรรมการกินข้าวต้มอยู่ไม่เป่า <laughs> เพื่อนเตะกันล้มกรรมการไม่มีใครเป่ากรรมการกินข้าวต้ม เรนโงคุเรนโงคุปานเสาหลักเสาหลักแต่เรนโงคุคงล่าอสูรไม่ไหวเรนโงคุนี่ โอ้ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วเนี่ยบรรยากาศปัตตานีบ้าน ขยะเก็บขยะ ดีมากจังหวะที่กูยิงตะเกีย
ครั้ง ของเมื่อกี้ Aku ส่งแรงไงมึง
มึงรู้สึกส่งแรงแล้วแต่กูยังอยู่ครึ่งสนามยังทันโอ้ไม่รู้จักนี่ ต้องบอกว่าวันนี้เราชนะ 2-1 แต่ว่าชนะแบบว่ามันไม่ใช่ฟอร์มพวกเราอะขอไฟตอนออกมาแล้วก็ฟอร์นี้ไฟตอนไม่ครบใช่ไหมปกติเราจะมีทีมที่เข้าขาแบบพี่เขาก็เล่นแบ็คหลังอะไรแต่วันนี้ไม่แต่จังหวะนั้นยังไงนะอีกครั้งหนึ่งแบบไหนนะมึงส่งแรงแล้วใช่ไหมส่งแรงแล้วแต่ว่านี่วิ่งไวโอ้โหอยู่ครึ่งสนามอะผมยังเข้าอะโอ้โห
ใช่ใช่ วิ่งไหวโอ้โห
ทีมสีเหลืองชนะแต่ว่าผมมองอะตาลูโบะเนี่ยเป็นตำบลหนึ่งที่อยู่ในอำเภอเมืองปัตตานีนะที่เนี่ยฟุตบอลของเขาเขาจัดจริงจังมากไม่ใช่ว่าจัดแบบเล่นๆอะมาฟรีเลยได้กินขนมอีกเพื่อนๆดูมาสิ มาเซมาเซมาเซจะบอกมาเล่นฟรียังได้กินขนมคือสุดยอดอ่ะ <laughs> ดูทายาจระเข้ผมจะบอกให้อย่างหนึ่งศัพท์ภาษามาลายูนะจระเข้เนี่ยถ้าคนมาลายูเขาจะเรียกว่าบอยอ
แต่ผม
ซึ่งบอยอเนี่ยมันจะตีความหมายได้สองแบบความหมายตรงๆบอยอนี่คืออะไรคือจระเข้
จระเข้ใช่
ถูกต้องไหมแต่ว่าถ้าความหมายแบบที่ศัพท์แสลงที่เขาใช้กันแปลว่าคือพวกเจ้าชู้พวกคือ
เจ้าชู้ เช่นมันนะ
บ้าเลยผมรักเดียวใจเดียวผมก็เคยถามกูเคยถามคนนะเฮ้ยทำไมเขาถึงเรียกว่าบอยอวะทำไมคนเจ้าชู้ต้องเรียกบอยอเพราะว่าจระเข้เวลากินเนี่ยมันอ้าปากแล้วมันกินไม่เลือกเข้าใจไหมมันกินอย่างเดียว
มันกินแล้วก็หมุนด้วย
โอ้โหมึนเองมึนยังไงมึนยังไง กูว่าเล่นบอลเสร็จกินข้าวต้มดู เดี๋ยวสัมภาษณ์คนนี้ใส่ก็เอ็นโนฮะนี่กุลิงปากกาแกซีไอ ผมจำได้เมื่อกี้เบอร์8อ่ะโดนตีขากรรมการกินข้าวต้มอยู่ข้างสนามโอ้โหเพื่อนโดนตีขา กันไปกรรมการกินข้าวต้มไปโคตรขำคือขนมเด็กขนมเด็กได้เสื้อแล้วได้ขนมอื่นดีผมว่าผมต้องทำอะไรให้กับทีมตาลูโบสุดยอดเฮ้ยสปอนสปอนสปอน Bagi kat sang. No, bagi tek. Ha, pak ke. Pak lah kalik yawi. Ha. Ha. Ya. Ya. เด็กจะเอา เนี่ยขานี้เยอะอะไรทุกมีเยอะ เยอะ อ๋อเรงโกคุเรงโกคุ เสาหลัก
Kenapa?
อาเมียยวี มึงเอาคนละ มาเล่นฟรีแล้วยังได้ขนมอีกโอ้ขำเนี่ยไปกลับแก เยอะนี่แหละก็เป็นบรรยากาศบ้านๆปัตตานีเอาตรงๆอ่ะเนาะก็แบบที่ผมเคยบอกหลายคลิปอ่ะผมไปเที่ยวหลายที่ไปสัมผัสวัฒนธรรมใหม่ๆจนบางทีผมลืมในบ้านเกิดตัวเองอ่ะคือลืมไปว่าเฮ้ยบ้านของตัวเองเนี่ยมันมีสิ่งที่ผมต้องการแต่มันเป็นเรื่องปกติหรอกนะบางคนอ่ะมันไม่เห็นหรอกขี้จมูกตัวเองขี้ตาตัวเองมันไม่เห็นเราต้องไปสัมผัสไปนู่นไปนี้แล้วกลับมาเห็นว่าโอ้บ้านเราเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวจะบรรยากาศปัตตานีดูผู้คนมีความสุขท้องฟ้าพระอาทิตย์กำลังจะตกถ้าเพื่อนๆฟังดีนะมีเสียงเขาอาสานเขามาซิดเดียว ไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินไหมแต่ว่ามันเป็นเสียงของคนละหมาดมักริบนะแต่คลิปวันนี้เราขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่เอาเป็นว่าก็ดีใจนะได้ชนะทีมและละหุกแต่ชนะเพราะชื่อหรอกจริงๆอ่ะทีมพวกเขาอ่ะมีคนเก่งกว่านี้แต่ว่าก็มันสนุกอ่ะสนุกที่ว่าผมไม่ได้เล่นฟุตบอลมานานแล้ววันนี้เหงื่อได้ออกได้แบบ ได้กินเหงื่อก็โอเคก็เจอกันใหม่ครับบาย